จังหวัดร้อยเอ็ดเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซีบอล
ท่านต่อไปนะครับ
เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิ๋ง
ท่าน
เริ่มแล้วนะครับ
รองผู้กำกับ การฝ่ายปราบปรามป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงขวัญ
เปิดงานนะครับท่านประธานวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
พันตำรวจโทไพบูลย์
ร้อยเอ็ดครับ
ทิพยโสนะครับขออนุญาตเชิญท่านนะครับ
แล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับท่านสจ ท่านรองผู้ว่าราชการ
แล้วก็
ร้อยเอ็ดนะครับมาให้เกียรติเป็นประธาน
นายอภิรักษ์ผลซื่อตัวแทนท่านสสเอกภาพผลชื่อผลซื่อเรียนเชิญครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระเจ้า รองนายกนะครับท่านสมพงษ์ทิพโชติท่านนายกช่วงนี้ป่วยนะครับเข้าโรงพยาบาล นะครับก็เห็นใจท่านนะครับท่านให้รองมาแทนเรียนเชิญท่านรองนายกนะครับมาไหมครับเอ่ยไม่มาก็ผ่านนะครับต่อไปนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเขืองว่าที่ร้อยตรีปรีชาบัวเลิง นะครับ แล้วก็ รอง นายยอดฟ้าผ่องอำพลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหมูมด
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
นางลำปางอารีเอื้อนะครับ
คุณพี่อยู่บ้านนี้บ่ครับ
จะอ่านไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อยู่บ้านนี้บ่ครับ
อยู่บ้านใกล้ๆกันนะคะ
อ๋อเคยเบิ่งสาวน้อยเฮาเทื่อบ่
นางสาวลำปางอารีเอื้อนะครับประธานอภัยนะครับท่านยังเป็นนางสาวอยู่
เราเพิ่งมาเมืองไทยแต่สองเดือนคุณเองครั้งแรก
นะครับ
บ่ก่อนก่อนก่อนนี่เคยเบิ่งบ่หมอลำ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุนายประวัติอารีสนั่นนะครับท่าน
โด นเหรอ
เด้อ
กำนันตำบลพระเจ้า
That's asking how
นายนพพรชัยโยธา
how how long I never see like that
แล้วก็ กำนันตำบลบ้านเขือง
อ่า
time before.
นายอัตกรคำพักดี
เอ่อบอกบอกแล้วนะอันนี้ YouTube ของทีมงานสาวน้อยของสาวน้อย
แล้วก็ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
He's filming for
เอ่อของวงของวง
นะครับ อำเภอเชียงขวัญ
เออ
นายเทียมรัตโสชยันนะครับวันนี้ท่านไม่มาตัวเปล่านะครับท่านนำซองปัจจัยมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า ที่นี่ ปกติแล้วโดนแม่นว่าพี่ยัง
สนับสนุนงานบุญของเราด้วยเรียนเชิญนะครับท่านเทียม
หัวจะได้เบิ้ง
แม่นค่ะมาย่ำใดบ่เคยท่มเพราะว่ามาย่ำใดมาสงกรานต์นั่นใช่ไหม
รัต แล้วก็
อ่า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 
คะ บ่เคยท่มค่ะ
ชุดปฏิบัติการนะครับ
อ่า แต่กระแส
ท่านนายกมานะ
กระแสคนนี่อุ้งอิง
ดังด
พรห
หัวจักปะ
ังดัง
มณี
อุ้ง
ดัง
นะครับเรียนเชิญครับ
อิงนี่
แมนดังดัง
อ๋อ
ญี่ปุ่นเขาก็เบิ่ง YouTube เพิ่งเห็นไหมเนาะแม่นบ่ล่ะเบิ่งเบิ่ง
อ่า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 
องค์การบริหารส่วนตำบลพระพรานะครับ
ตามอ่า เบิ่งตามออนไลน์เบิ่งหยังเสียเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่ง
อ่า พี่อยู่ประเทศใด
เรียนเชิญท่าน
อยู่อังกฤษค่ะ
ฮะ
พ่อผู้ใหญ่
อยู่อังกฤษค่ะ
นะครับอดีตพ่อผู้ใหญ่สมพงษ์เอ่อสมชายจตุเทนเรียนเชิญนะครับหลายๆท่าน
อังกฤษ อ่าสวัสดีครับอังกฤษเนาะ วันนี้ พี่เพิ่นเบิ่งเป็นบ่ฮือเบิ่งน้ำกัน
Do you like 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 that? แกบอกว่าแกบอกว่าสวย
แล้วก็ชุดปฏิบัติ
อ๋อ
ทำได้ไงทำสวยมากแสงสีเสียงสวยมาก
การกรมการปกครองนะครับตำบล พระเจ้าอำเภอเชียงขวัญนะครับเรียนเชิญครับ
อ๋อ ครับ very good very good เดี๋ยวรอรอฟังเสียง
Very good. <laughs>
นี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ขึ้น
นี่ เด็กหญิงกัน
That one, the lady, the one singer
มา บนเวที แห่งนี้
from the from the state and on the stage over there.
นะครับ
อ่าบอกบอกแล้วนะอุ้งอิงอุ้งอิง
ตัวแทนท่านแรกที่จะได้กล่าวในงานเป็นงานวันแรก
อ๋อ say hello แล้วอ๋อ
ของวันนี้ นะครับ
ไอ้สัน say hello นะด้วยนะ
ขออนุญาตเรียนเชิญ
อ่าเดี๋ยวเข้าไป say hello อุ้งอิงเมื่อกี้นี่น้องก็มา
รองผู้กำกับนะครับ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยในงาน
อยู่บูธนี้
อ่
มามามาพรีเซน
นะครับ
า
เตอร์บูธกะทิ
เรียนเชิญครับ
say hello เมื่อกี้น้อง
ค่ะ
check sound ไปแล้ว
They just come to come to out to
ค รับ
out to over there by the presenter from
กราบเรียนท่าน รองผู้ว่า
อ่
the
ราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
า
coconut milk, I think.
นะครับท่านนายอำเภอ
อ่า
Yeah.
น้อง
เชียงขวัญ
น้องจะออกมาช่วงคอนเสิร์ตประมาณห้าทุ่ม
ท่านสมาชิกสภาจังหวัดนะครับ ท่านหัวหน้า
อ่า she gonna
ส่วนราชการ
ดูคอนเสิร์ตก่อนเด้อ
come to sing about
ของอำเภอเชียง
the concert on stage about five uh,
ขวัญทุกท่านนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ
eleven o'clock.
วันนี้นะครับ
She the the one on the stage on the in the front and the, like a like a number one
ผม เป็นตัวแทนท่านผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรเชียงขวัญนะครับ
on the team.
อ่าบอกบอกเล่านั่นเองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ได้ ถือว่าเป็นหัวหน้าทีมนะครับ
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง This one is name
ในการ
อ่า
เพชรบ้านแพง
รักษาความสงบเรียบร้อยในงาน
The the girl the the lady she named อุ๋งอิง
ทั้ง สามวันนะครับทั้งสามวัน
เออ
ทั้งสี่วันนะครับ
อ่าอ่าอุ๋งอิ๋ง
ทางสถานีตำรวจภูธรเชียงขวัญก็ได้จัด
Model like a very superstar. Yeah.
ก็
กำลังนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
นะคืนละประมาณ
น้อง น้องแบบอา
สามสิบนาย่นะครับ
สุดยอดมากสุดยอด
พร้อมด้วยอ
สิบ
Yeah, she is
พปร
สิบแปดปีนี่
good.
นะครับ
eighteen year old.
เออ
Yeah.
เออ
ชุด
ครับ
รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับก็ช่วยกันนะครับ
อ่าขอบคุณ ถือว่า อลังการอยู่นะครับเนาะเดี๋ยว
ใช่
กับฝ่าย ปกครองนะครับ
What you what do you think of state?
ร่วมกันรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ
เออ
Amazing, amazing.
สำหรับผู้ที่มาชมงานมหรสพนะครับทั้งสามคืนนะครับก็หวังว่า
Amazing เนาะ
แกบอกว่าเห็นเห็นเพชรที่เป็นเพชรอ่ะเพชรก้อนเห็นเม็ดเม็ดโตๆบนนั้นอ่ะ
คงจะ ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ เหนือบ่ากว่าแรงของ
อ่าอ่าอ่า
กับพวกทรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ดี ใช่ไหม
ครับ
สภ.
เอาก็เรียกอะไรนะแบบ
เชียงขวัญแล้วก็
แสงสีเสียงอ่ะ
ฝ่ายปกครองของเชียงขวัญของเรานะครับ
ครับ
Very
ก็
very good อ่
good.
ขอ
า
<laughs>
ครับ
ให้พี่น้องที่มาเที่ยวงานในวัน
เอาขอบคุณมากเพราะว่า
ผม
นี้ก็คงมีแต่ความสุขนะครับ
ของเรา วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เลยเป็นเพชรเม็ดโตๆนั่นแหละ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ฝ่าย
Yeah,
อ่าชื่อ
เพชรเพชร
ปกครองก็จะเป็นผู้
is mean diamond.
ให้ความสุข
อ่า
ในเบื้องหลังนะครับก็คงไม่มีอะไรนะครับขอบคุณครับ
อ่า
Yeah, ทรี
ครับ
ดี
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ให้สนุกนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ให้สนุกนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับนี่คือ ท่าน
ครับผม
มิสเตอร์มิสเตอร์อะไรนะ
รองผู้กำกับสถานี
What you What's your name?
ตำรวจภูธรอำเภอเชียงขวัญท่านได้กล่าวกับบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติ
ชอนชื่อชอน
ชอน
ต่อไปนะครับ
ชอน ชอน
ท่าน
And you ชื่ออะไรครับ
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเชียงขวัญนะครับ
อ่าผมช่อง ช่องฝากดู YouTube ช่องสอหนุ่มทะเบียนเจ
ท่านเทียมรักโสชัยยันจะมอบซอง
โอวัน
ทเวียน
ปัจจัยขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
หนุ่มสอ
yeah
นะครับ
สอชื่อสอครับสอ
ขออนุญาตเรียนเชิญ
ชื่อสอสอ
สอสอ
อดีต ผู้ใหญ่สมชายจตุเทียนอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
อ่าฝากดูช่อง YouTube นะสอหนุ่มทะเบียน
โอเค
รับ
อ่าช่อง YouTube อ่ะ
มอบซอง ปัจจัยนะครับ
Follow him on the YouTube.
โอเค
ทางด้านหน้าเลยนะครับ
อ่าโอเค ขอบคุณครับขอบคุณ
Nice to meet you บอกแกบอก <laughs> สวัสดีครับเจอกันครับผม
อ่าครับครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมกับสิมานั่งอยู่นี่คือกันล่ะ ผมไปข้างหน้ากันอ่าโอเค
แมนแมนโอเค
ขอบคุณครับ
อีกท่านหนึ่งก็คือท่านอภิรักษ์พลซื่อตัวแทนท่านสสเอกภาพพลซื่อเรียนเชิญทางด้านหน้าเลยนะครับเรียนเชิญครับ
เงา สนุกสนุกครับ เพิ่นสะอ่อนว่า ระบบแสงเสียงได้นะครับ
นี่คือนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มอบเสียงปรบมือท่านอีกครั้งหนึ่ง
เพิ่นก็สิทาเพิ่นแต่แฟนเพิ่นน่ะรู้จักอุ๋งอิ๋งนะครับ
นะครับ
ดังมากว่างั้นครับ เพิ่นเบิ่งทาง YouTube เพิ่นมาจากอังกฤษนะครับ
ท่าน
Beautiful very good นะครับ
นายกใช่ไหมนายกมานะจะมอบซองอีกเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านนายกลำปางด้วยนะครับนี่คือแรงศรัทธาของทุกท่านนะครับงานไหว้พระธาตุเชียงขวัญทุกท่านมาไม่ได้มาตัวเปล่านะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนำปัจจัยมาเพื่อที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดใหญ่ของพวกเรานะครับหมดหรือยังครับตัวแทนที่จะมอบหมดนะครับแล้วก็ ชุดองค์การปกครองนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ เอาให้เสร็จก่อนถึงให้ท่านนายอำเภอกล่าวเปิดงาน ลงมาทางด้านหน้าเลยนะครับผูกผ้าขาวม้าให้ กับผู้หลักผู้ใหญ่ มอบมอบมอบนี้ก่อนนะ มอบอรูปเหมือนหลวงปู่หวด ให้กับนายอำเภอเชียงขวัญนะครับ เรียนเชิญนะครับ ทางด้านหน้าเลย นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับหลวงปู่หวดแล้วก็องค์พระธาตุเชียงขวัญนะครับท่านเป็นผู้ เสียงประมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านรองผู้กำกับด้วยนะครับเรียนเชิญครับ พ่อผู้ใหญ่สมชายหรือใครมอบนะครับ ทางด้านหน้าเลยนะครับถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงปู่หวด ชุดกรมการปกครองนะครับผ้าขาวม้า สวยๆนะครับ ท่านเอกลักษณ์ด้วยนะครับมอบ นะครับตรงกลางเลยตรงกลางเลยนะครับ หมดหรือยังครับ อ่ะเดินแถวเข้ามาทางด้านหน้าเลย สวยๆไปตั้งหลักนู้น ครับไปตั้งไปเดินเดินไปก่อนครับเดินไปก่อนเดินไปก่อน เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับเออให้มันจะได้ เป็นระเบียบเรียบร้อย ผ้าขาวม้าสวยๆจากทีมงานกรมการปกครอง ท่านเอกลักษณ์ยังไม่ได้เลย <laughs> นะ ผ้าขาวม้าจาก วัดใหญ่นะครับศรีมหาธาตุมอบให้ <laughs> หมดไปขบไปผ้าขาวม้า เอา เออไหวเพิ่นงามๆนำนะครับเนาะ นี่คือ ของฝากจากวัดใหญ่ศรีมหาธาตุนะครับ
เริ่มแล้วนะครับพิธีการบนเวทีนะครับ ท่านนายอำเภอ
ตำบลพระเจ้าเรานะครับ
ลงมาเป็นประธาน
ได้มอบของที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นรูปเหมือนองค์เล็กองค์ใหญ่ ต่อไปนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทุกท่านรอคอยที่จะกล่าวเปิดงาน ท่านนายกประวัติอีกนะครับมาพ่อผู้ใหญ่สมชาย เอา เอาให้คักๆเลยมือนี้เนาะมอบไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะเอองานมือนี้เป็นมือแรกที่ ท่าน เออสจเพิ่นกับข้างไปยุเอามือวันที่สิบสามพอกันเฮาอีพอหมานวนาว่า นี่คือทุกท่านรอคอยที่จะได้ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ท่านในอำเภอกล่าวเปิดงานนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณพจน์นิธิธนาพลกล่าวเปิดงานณบัดนี้เรียนเชิญครับ